นี่ไงนั่งไปเลย เนี่ยแม่น้องใหม่อ่ะมันเอาใครไม่รู้มาได้แล้วก็ไปกันหนูกันหนิงกันหนิงกันหนูกันน่ะ
เฮ้ยพี่ภูมิทำอะไรอ่ะแม่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวพาผู้ชายมาบ้านเลยเอ๊ะหรือว่านั่นแฟนพี่ผู้ แต่ถ้าพี่ผู้รู้ว่าเราแอบดูอ่ะพี่ผู้ต้องด่าเราแน่ๆเลยเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยตัวเองได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
เราได้ยินเสียงของตก
พี่ผู้ต้องรู้แน่ๆ
โอ๊ยจะเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปจัดการก่อนนะเธออยู่นี่นะ นางใหม่มันเห็นฉัน ฉันต้องหาวิธีจัดการแก
เฮ้ยพี่ผู้จะเห็นเราไหมเนี่ย
นางน้องไม่รักดีเดี๋ยวคอยดูนะฉันจะหาแผนจัดการแก ใช้หมองหน่อยแล้วกัน อ๋อ ตัวเอง เดี๋ยวตัวเองถ่ายรูปกับน้องเขาแป๊บนึงนะ
ถ่ายทำไมอ่ะ
ถ้าไม่อยากให้แม่เราด่าเธอนะ เธอต้องทำ
โอเคจ้า
ไม่ เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่าเพื่อนพี่มาถ่ายรูปกับเพื่อนพี่หน่อยสิ
พี่ผู้เพื่อนพี่จริงๆเหรอ
ใช่ มาถ่ายรูปกับเพื่อนพี่หน่อยสิ
ถ่ายทำไมไม่เอา
โอ้ยถ่ายให้หน่อยสิไม่งั้นโกรธแล้วนะ
เรื่องอะไรหนูจะถ่ายเนี่ยแต่วันนี้พี่ดีแปลกๆนะ
ก็พี่เอาเพื่อนมาไงมาถ่ายรูปกับเพื่อนพี่หน่อยพี่ก็จะถ่ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปอวดแม่กัน
จะดีเหรอ
ไม่ได้หรอกมันเป็นกระเทย
เฮ้ยจริงเหรอพี่ผู้
ไปเร็วเร็ว
เอ้ยป้าอยากได้พี่สาว
ไปใหม่มานั่งด้วยกันเร็ว
นั่งอะไร
นี่ไงนั่งไปเลย
ถ่ายอะไร
นั่งกันหน่อยสิใหม่พวกนี้ไปกระเทยไปแล้ว
อะไรของพี่ผู้เนี่ย
ไป ขอบใจนะใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้วไป
เอ๊ะแปลกจังวะวันนี้
ไม่ไปตากผ้าต่อแล้ว ตัวเองรีบกลับบ้านไปก่อนแล้วนะแม่เขาจะมาแล้ว แม่ หนูมีอะไรมาบอกเนี่ยแม่น้องใหม่อ่ะมันเอาใครไม่รู้มาบ้านแล้วก็ไปกันหนูกันหนิงกันหนิงกันหนูกันน่ะ
ชมพู่จริงเหรอลูก ดูผู้ชายสิงงนี่
ใช่ ทำไงดีแม่ถ่ายรูปกันใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
ต้องไปด่าน้องใหม่แล้ว
หนูไปทำอะไรมาหนูถึงเห็นมัน
ก็ หนู หนูอ่ะเอาตากผ้าหลังบ้านอ่ะ
ตากผ้าหลังบ้าน
แล้วมันก็เอามันหน้าบ้านแล้วก็เอาไปมอบกันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
มันไปมอบยังไงอะลูกซ่อนแอบอะเหรอลูก
ไปมอบแถวต้นไม้นู่นนะแม่
ได้เดี๋ยวคอยดูนะแม่จัดการมันลูก เดี๋ยวเราไปวางแผนข้างบนห้องกันลูก มาลูก โดนแม่แน่ๆ
อะไร